สวัสดีครับ มะม่วง เดี๋ยวก่อน นี่จะให้ดูมะม่วง ทำมะม่วง อ่ะ ตำมะม่วง ไม่ใช่ตำมะม่วงเนาะ อะไรนะ ไอ้นั่น มะม่วงน้ำปลาหวาน ไม่ใช่ ไปเอามะม่วงมา วันนี้ไลฟ์กับ iPad นะเนี่ย ทำน้ำจิ้ม ถ้วยเล็ก น้ำจิ้มมะม่วง เมื่อกี้ไลฟ์พี่นอมตัดเหรอ เมื่อกี้ไลฟ์พี่นอมตัดไป งงเลย เฟซบุ๊กครูก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไลฟ์ขึ้นไปก็ไม่เห็นไลฟ์ตัวเองอ่ะ งงเหมือนกันว่า อะไรเกิดอะไรขึ้นหนอ เดี๋ยวน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มมะม่วง ไปแอบเด็ดมะม่วงข้างบ้านมา บ้านเราไม่มีอ่ะ ใส่ไอ้อะไรนะ ตำพริกแล้วก็ใส่ไอ้มันน้ำตาลปึก แล้วก็มีกุ้งแห้ง ไม่ใช่กุ้งแห้ง เป็นกะปิ ไม่ใช่กะปิ เคยๆ เหมือนอะไรไม่รู้อะ เรียกไม่ถูก ทำน้ำพริกน้ำอ้อยจิ้มมะม่วงก็อร่อย ใช่พี่บุตร ไปแอบขโมยมะม่วงข้างบ้านมา เราจะใส่รสดีด้วย นี่ อยากใส่อะไรก็ใส่ค่ะ ใส่อะไรอีก ชูรส ใส่ชูรสไหม ใส่ชูรสด้วย รสดีด้วย รสดีก็ใส่ อันเนี้ย <laughs> อันนี้ชูรสนะ อร่อยอยู่ที่เรานะ <laughs> ใช่ อันนี้รสดีตามอคโคน่านะ ผงชูรสตามอคโคน่า <laughs> ใส่เข้าไป อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไปเนาะ หาของก่อน ที่ขายไม่ได้คือปลาร้า ปลาฮ้า ปลาร้าต้มสุก ตาปลาร้า นี่ 20 บาท ผงนัว ยังไม่ได้แกะ อันนี้เปิดขวดมายังไม่ได้แกะ ใส่ก่อน จะเค็มปะวะ อร่อย อร่อย ไม่เห็น ไม่เห็น หอมอยู่ หอมอยู่ หอมอยู่เด้อ ใส่เยอะเค็มเหรอ มันมีน้ำตาลด้วย เดี๋ยวปอกมะม่วงก่อน โอ้ย เดี๋ยวค่อยชิม ดูมะม่วง โอ้ แก่นใหญ่ ลูกแงน ลูกแก่นวะ ลูกแก่นใหญ่ขนาด ลูกใหญ่ใหญ่ ปอกก่อนนะ แต่ดู เห็นไหม ก่อนนะ โอ้ แท็บเล็ตก็บ่ดี อยู่ที่ไหนเราก็ แก่นใหญ่ โอ้ ครูไปไหน ครูไปไหนก็เราก็ไปด้วยกะ ไปกับครูตลอดเลย เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นแท็บเล็ตนะ มันวางไม่โอเค มันวางไม่ดีนะ มันไม่ใช่มือถือ มันก็เลยไม่เห็นเด้อ เดี๋ยวก่อน อาจจะเมาหัวหน่อยเด้อ เหมือนคนท้อง <laughs> ดูขี้ปุ๋ม ขี้ปุ๋มใหญ่ ขี้ปุ๋มใหญ่ จะล้มปะวะ อ่ะ อยู่นี่ก่อน นี่ ออกก่อน โอ๊ะ ติดครู ว้าย เต็มไม้เต็มมือมากเลย แก่นโตแก่นหลวงขนาด ปอกกันนะ ชิบ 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 จ้างไปปอกผลไม้ได้นะ ปอกกิ่งนี่หรอ เหมือนกับส้มตำเลยอะ ส้มโอนี่ เรียบร้อย ล้างก่อน กินข้าวกินปลากันแล้วเหรอ กูกินข้าวเรียบร้อยแล้ว วางนี่ก่อน ขอทำความสะอาดก่อน ดูกันไปเพลินๆ นะ มีอะไรก็คุยกันไป วันนี้ไม่มีอะไรคุย แม่ศรีเรือนปอกเก่ง อันนั้นเครื่องย่อย เครื่องย่อยเศษอาหารนะ ถ้าเรากินอาหารที่มันเหลือๆ เราก็เอาน้ำมันทิ้ง แล้วก็เอาเศษอาหารเอาไปใส่ในนั้นก็จะกลายเป็นปุ๋ย ก็ปิดไว้ เพราะเครื่องน่าจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เปลือกไข่ ไอเศษแกง เศษอะไรอย่างเงี้ย ครูก็เอาใส่ในนี้ ในนี้ก็เป็นปุ๋ยได้ แม่นเอื้อย แม่นอะหยัง เดี๋ยวปอกให้เห็นเลยเดี๋ยวก่อน เออ เห็นดี เสียงโอเคไหมอะ เสียงโอเคไหม ชิมก่อน เค็ม เดี๋ยว เค็มไปนิดนึง เดี๋ยวเอาอะไรมาเติม โอ้ พี่โน่ ไอ้อ้วนมาเหรอ ไอ้อ้วนกลับแล้วยัง น้องน้ำเหรอ อ้วนชื่อน้ำใช่ไหม ยังไม่มาเลย ยังไม่มาครู โอ้ มันไปตัดผมที่ไหน ไปตัดผมข้ามจังหวัดก้า กี่โมงอะ จะ 2 ทุ่ม จะ 3 ทุ่มแล้วก้า โอ้ มันตัดผมที่ไหนเนี่ย ตัดผมข้ามจังหวัดก้า โอ้ถ้าเอาน้ำจิ้มมาราดนี่นะ โอเคเลย โอ้ขี้ปุ๋ม พอละ โอ้ พอแล้วจ้า ดีแล้วครูไม่มีลูกปากเปียก โอ้เนาะ เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า เนี่ย เดี๋ยวขอล้าง แม่อะไรนะ อยากจะลาออกจากการเป็นแม่แล้วโอ้ว่าไปเลยลาออกไม่ได้หรอก ยายว่า <laughs> แฝดดีแล้วคุณไม่มีลูกปากเปียกมีลูก นะแฝดชายหรือหญิง โอ้ท้อง เอาออกทุกวัน <laughs> ท้องอ่อนๆนะ ต้องมียาอะไรนะ สตีเบนโลอ่ะ เดี๋ยวล้างทั้งครกล้างถ้วยล้างชามกัน วันนี้จะให้ดูครัวแบบนี่นะครัวไม่โอเคนะ ครัวบ้านๆนะ พี่บุตรร้องเพลงสักเพลงไหมพี่บุตร กอดหมอน นอนหนาวเราสวงใน ยามพี่ต้องห่างไกล กอดหมอนนอนหนาว ร้าวสวงใน ตกใจเลยครูตกใจอะไรตกใจครกเหรอคะพี่ปา ตกใจครก นี่ครูขึ้นมาไลฟ์ใน YouTube นี่ พี่แจ้งมันแจ้งเตือนเหรอครับ ทำไม Facebook ครูตอนไลฟ์มันทำไม ตอนนี้หน้าเพจไม่มีไลฟ์ของเย็นนี้เลยอะไม่มี เอาไป ดูยังไงก็ไม่ขึ้นนะแต่ว่าไปเจอของที่คนอื่นแชร์ไปมันเห็นแต่หน้าเพจไม่ขึ้นงงเฮ้ย มันแจ้งเตือนเหรอ Facebook ก็แจ้งเตือนใช่ไหมแต่ทำไมมันตอนนี้มันไม่ขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไร <coughs> มันเกิดอะไรขึ้นนี่ ยามที่ต้องห่างไกล เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันแล้วก็นั่งคุยกันแป๊บหนึ่งก็จะไปตัดคลิปตอนนี้ตัดคลิปอยู่ คลิปเอาลงไปแล้ว กำลังอัพขึ้น YouTube อยู่เด้อรอสักแกม บล็อกของพี่นอมนะยังแจ้งเตือนอยู่ที่4คนค่ะครู อ๋อเหรอเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ช่วงนี้มันเป็นผีบ้าผีบอนะพี่พา Facebook อะ ตอนนี้อาจจะเมาหัวพี่ๆเวียนหัวเด้อ โอ้ย ชิ้นสด มาเด้อ โอ้ อยู่ข้างนอกตั้งแปดคน น้ำพริก ต้องเห็นน้ำพริก ต้องเห็นน้ำพริก เอาละ โอเค โอเคเลย อร่อย ปลาร้าหอมเลยนะพี่บุตร หวาน ไม่เผ็ดด้วย หวานหวาน โอ้ มาดูอะไร มาดูคนกิน มาดูคนกินมะม่วงเหรอ เดี๋ยวแอดมินมา แอดมินอยู่ในห้อง แอดมินอยู่ในห้อง มะม่วงไม่เปรี้ยวด้วย กินเยอะได้ ดูคน <laughs> ดูคนท้องกินมะม่วง มาซ่า ร้อนเลย พี่สุนี่ พี่สุ ของพี่สุ ของฝากพี่สุ ยังใช้อยู่ของพี่สุ วันนี้แม่ส่งมา พี่บุตร พี่นก วันนี้แม่ส่งมา น้องเจน เจนส่งมานะ ทอดแล้ว พี่นกกินไหม นี่ พี่นกนะ กินไหม เขียดนะ ทอดเรียบร้อยแล้ว อร่อย อร่อยมาก เขียดทอด อร่อย อร่อยพี่บุตร นี่ดูหัวมัน กินกับน้ำพริกตาแดง ข้าวเหนียว แต่ไม่มีวันนี้มีข้าวสวย กินต่อ อร่อย วันนี้ใช้ไฟแรงตอนทอดเขียดใช้ไฟแรงไปหน่อย ไหม้ไปนิดนึงออกขมขมขมนิดนึง อร่อยทุกอย่าง แค่เห็นบนโต๊ะก็ดีใจแล้ว27 ล้านคน สวัสดีครับ27 ล้านคน มาดูอะไรก่อน บอกซิว่ามาดูอะไร มาดูคนท้องกินของเปรี้ยวเหรอ ก็ปกติธรรมดามั้ง อร่อย อร่อยมากโอ้ร้อน สวัสดีค่ะ FC ครูคิม ใครไม่รู้20 คนน่ะ อยู่ข้างนอกน่ะ นั่งดูอยู่แต่ไม่พิมพ์ พิมพ์ไม่เป็น ดูก็เพลินละเนี่ย มาดูคนแปลก ดูของแปลก กินเปรี้ยวกินเฉพาะมันก็ไม่เปรี้ยวนะ กินอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องจิ้มก็ได้ จิ้มนี่คือพอเอารสชาติ อยู่ข้างนอกบ้าน บางทีดูเพลินไม่ได้ คอมเมนต์ ดูไป ดูไป ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา อร่อย มันไม่มีความเปรี้ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไปดูส้มโอก่อน ยังเหลืออยู่ไหมแม่บอกไว้ <laughs> เดี๋ยวฟองอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน ส้มโอหมด ถ้าไม่งั้นเอามากินกับน้ำจิ้มนี่ละ แต่ไม่ได้ปอก ที่ปอกไว้หมดแล้ว น่าหมด เยอะ กินไม่หวานไม่ไหลหรอก กินไม่หมดหรอครับ ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเลย หาเปรี้ยวไม่มี <laughs> สวัสดีครับคุณมาก เหงื่อแตก ดูเหงื่อ เดี๋ยวเข้าห้องละ ดูหัว <laughs> ร้อนอยู่ข้างนอกร้อนครับ จะเปิดพัดลมก็กลัวมันจะเข้า มันจะเสียงพัดลมมันจะไมค์มันจะได้ยินเสียงพัดลม เพราะมันไม่ได้ใช้ไมค์ไวเลส <laughs> คุณมาจะมาช่วยเลี้ยงหลานไหม นี่ ตะกร้าหวายปะ ทิชชู่นี่ก็ F มา F ใน TikTok ร้อน ไป อยากเข้าห้องละ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะเอามะม่วงไปให้แอดมินก่อน ใหม่ ยังใหม่อยู่ ยังไม่มี ไม่โดนความชื้นก็เลยรายังไม่ขึ้นนะ ยังใช้ได้ปกติครับ ไม่ได้เอามา <laughs> เอามาใส่ทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆ พี่นก ไม่ได้เอามาครับ ไปแล้วนะ ไปละ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ